สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Modern-Day Culture ครับ
คุณจอยทำไมถึงชื่อ Modern-Day Culture อ่ะ
เพราะว่าเราอยากจะให้เรื่องแผ่นเสียงมันเป็นเรื่องปกติ เรื่องของสมัยนี้ไม่ได้แค่เป็นเรื่อง สำหรับคนยุคก่อน
แล้วตัวคอนเซ็ปต์ของบาร์อะไรอย่างเงี้ย คุณจอยทำเป็นดีเจมาก่อน
ใช่จอยเป็นดีเจมาก่อน
ใช่ อ๋อ แล้วเราสตาร์ทบาร์อยากจะเปิดร้านตั้งแต่เมื่อไหร่
เราทำร้านช่วงประมาณช่วงโควิด เราคิดกันในช่วงนั้น แล้วก็สร้างมันพอหมดโควิดก็เปิดเลยครับ
ตัวคอนเซ็ปต์ของการทำร้านอ่ะมาจากอะไรคะ inspire
inspire มันก็จะเป็นเหมือนไวนิลบาร์ญี่ปุ่นในอะไรอย่างเงี้ย
พอดีเห็นตัวใน IG เนาะเขียนว่า strictly vinyl ความชอบไวนิลของคุณจอยอ่ะเป็นยังไงบ้าง
จอยสะสมแผ่นเสียงมานานมาก แล้วที่นี่ก็เล่นแต่แผ่นเสียงอย่างเดียว ไม่มี format อื่นเลย มันก็เลย #StrictlyVinyl ครับ
นี่คือมุมอะไรคะอันนี้
มุมที่คนชอบมาถ่ายรูปก็คือมุมรกๆอันนี้แหละครับ
โอ้ยก็ไม่รกแต่มีแต่ OG ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ คือเพลงที่เล่นในร้านทั้งหมด ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกฮิปฮอป
อะไรบ้าง
soul funk R&B แล้วก็พวกแบบเพลงสมัยนี้เอากลับมาทำใหม่อะไรเงี้ย เพลงพวก sample ต่างๆ
คนเข้ามาแบบเหมือนคนแบบว่าอยากรู้จักตัวตนของ Modern-Day Culture คุณจอยเลือกแผ่นอะไรอ่ะเลือกเลย อันนี้
มันคือ รีมิกของดีเจคนหนึ่งที่ทำ mash up กัน ระหว่างเพลงเก่ากับเพลงใหม่
อ๋อ
เขา mash up เพลง The Light ครับ ของ Bobby Caldwell กับ
ค่ะ อ่า
Common ทำ
อ๋อ
ผสมกัน
เหมือนคอนเซ็ปต์ของร้านเลย
ใช่ มันจะเป็นเรื่องเก่ากับเรื่องใหม่มารวมกัน
โอเคไอ้
อันนี้ก็เป็นดีเจอีกคนหนึ่งครับ ที่ผมชอบเป็น mash up เหมือนกัน เขาเอาเพลง Plastic Love ที่เป็น City Pop แต่ว่าเสียงร้องเป็น Mariah Carey ใช่
โอ้ โอ้ อืม อืม ซาวดีมากซาว
I am over here looking at you. You are over there.
อะไรคือเสน่ห์ของแผ่นเสียงสำหรับคุณจอย
การได้หยิบจับครับ เวลาเราฟังในแบบอื่นมันจะไม่ได้ยื่นให้กันดูแบบนี้ บางแผ่นมันต้องรอเป็นปีๆกว่าจะมีคนขายกว่าจะมีอะไรเงี้ย กว่าเราจะได้ไปเจอมันอะไรเงี้ย มันผูกพันกันมากกว่า เพราะฉะนั้นทุกแผ่นจอยจะรู้ว่ามันซื้อที่ไหน ราคาเท่าไหร่ ได้จากไหนมาอะไรเงี้ย
แผ่นมีเรื่องราวมีความทรงจำด้วยนอกจากเรื่องดนตรีแล้วยังเป็นเรื่องของการที่เราจะได้สิ่งแผ่นนี้มา
ใช่ ใช่ทุกแผ่นมีเรื่องใช่ ใช่
Signature ร้านชื่อว่า Lost One ครับ ตัวนี้เป็น base จินครับ แล้วก็มีความ sweet and sour เปรี้ยวหวานดื่มง่ายๆ แต่ว่าจุดเด่นก็คือเราเอายาหอมครับ ลงมาอยู่ในเครื่องดื่มเราสูตรเทพจิตครับ
เอ้ย สูบเทพจิบด้วย
ใช่พี่ผ่อนคลาย สิ่งแรกที่ใส่ก็คือน้ำเชื่อมครับ อันนี้เป็นกรดซิตริกครับ แล้วก็จิน
เราเลือกจินเป็นแบบไหนคะตัวลักษณะจิน
ก็มีความเป็นสมุนไพรเยอะหน่อย herb แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น liqueur ครับ เป็นเชอร์รี่ครับ
ฉะนั้นกลิ่นมันก็จะให้ความยังไงบ้างคะกลิ่นมัน
โน้ตแรกจะเป็นตัวยาหอมเลย after taste อาจจะเป็นกลิ่นของตัวนี้ อันนี้คือยาหอม
อ๋อนี่คือยาหอมจริงๆที่แปะลงไปเลย
จริงๆพี่ สูตรเทพจิต
<laughs> อ่า
ผ่อนคลายครับ
โอเค
หมายถึงให้ผมผ่อนคลาย
ค่ะ <laughs> ผ่อนคลายทั้งคนดื่มและคนทำ
Signature Lost One ครับ ตัวนี้ Signature ชื่อว่าอูมิเซครับ เป็นเราเอาเต้าเจี้ยวครับมาใช้ในการทำเครื่องดื่ม ตัวนี้พยายามจะมองว่าวัตถุดิบของอาหารอะไรที่เอามาใส่ในเครื่องดื่มได้บ้าง ก็เลยมองเป็นเต้าเจี้ยวครับขั้นตอนแรกคือเหมือนเดิมครับ ใส่น้ำเชื่อมก่อนฮะ ตรงนี้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานซ่าครับ อันนี้คือสาเกฮะที่ผ่านกระบวนการเรียบร้อยแล้วฮะ ตัวนี้เป็น liqueur ครับ เพิ่มรสให้มันมีมิติ อันนี้เป็นดาชิฮะ
คืออะไรคะอธิบายได้เลย
ดาชิเป็นเหมือนน้ำซุปที่ทำจากปลาฮะ
เอ้ยมันก็คืออาหารหรือเปล่าแต่ไม่ใช่
แต่นิดหน่อยฮะใส่นิดหน่อย
อ่าโอเค
แล้วก็คนให้เข้ากัน
อืม
คนให้มันละลายครับ แล้วก็เพิ่มความซ่าครับ เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยต้นหอมนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมๆ
คุณจอยคาดหวังว่าลูกค้าจะได้รับอะไรจากการมาที่ Modern-Day Culture บ้าง
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เราอยากให้เขาได้เห็นในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ค็อกเทลที่พี่ต่วยได้แบบคิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง จริงๆแล้วเรายังเป็นตัวของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเขาชอบเขาก็จะชอบในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเรามาเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ก็แค่นั้นเลย
แล้วคิดว่าบาร์แผ่นเสียงในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเสน่ห์มันคืออะไรอะคะทำไมแบบไม่เหมือนกับบาร์ที่เป็นบาร์ค็อกเทลอื่น
แต่ว่ามันอยู่ที่ character ของเจ้าของร้านจริงๆมากกว่า ว่าแบบเขาฟังเพลงอะไรเขาดื่มเครื่องดื่มแบบไหนนั่นคือความต่างกันที่แต่ละร้านมีแล้วแต่ว่าเขาอยากจะให้มันเป็นแบบไหนคนที่มาก็จะมาซึมซับใน character เพลงที่เราเก็บที่เราสะสมมาอะไรเงี้ยถ้าเขาไปบาร์ฟังบาร์ที่เป็นเปิดเพลงไทยเปิดเพลงอะไรเงี้ยก็จะไม่มีที่เรา
แล้วสุดท้ายเนาะ bar culture มันเปลี่ยนไปมากไหมในความคิดของเรา
เปลี่ยนเหมือนกันครับจริงๆแล้วจะอยากให้มีบาร์แผ่นเสียงในกรุงเทพเยอะขึ้นมากกว่านี้เพราะว่าเราอยากมีเพื่อนบ้านที่เราได้แบบ connect ได้ไปจอยกันอะไรเงี้ยอาจจะแบบทำอะไรด้วยกันเยอะแยะอยากให้มีเยอะๆ
คุณจอยชวนคนที่ยังไม่เคยมาที่นี่หน่อยนะคะ
ก็ใครอยากมาลองสัมผัส feeling แบบแผ่นเสียง sound ใหม่ๆเครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้านเราแปลกๆแล้วก็มี Golden Drop ที่รอให้มาลอง
ขอ3คำกับ Modern-Day Culture
ขอ3คำแบบ3ชุดเลยได้ไหม
อ่ะบอกมา
อยู่ชั้น4ไม่มีลิฟต์แล้วก็อยากขอเพลงครับ
โอเคขอบคุณนะคะคุณจอยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดาวน์โหลด Trinket Application แล้วรับสิทธิพิเศษจากหลากหลายบาร์ได้เลย